Really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.
เย้เจอกันแล้วช่องซินแฮปปี้โอเคทุกคนหลังจากที่ซินลงไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะลงคลิปที่บอกว่าฝึกงานเสร็จแล้วทำอะไรบ้างใช่ไหมทุกคน วันนี้ซินก็มาอยู่ที่บ้าน ซินก็เลยแบบว่าแบบไม่ได้ถ่ายรูปกับยายนานแล้วเนาะวันนี้คือแบบว่าแบบเป็นวันแบบชิลๆหน่อยเนาะแล้วก็อะไรนะไปทานข้าวกับยายด้วย แล้วก็เลยโอเคอยากถ่ายคลิปนี้เพื่อแบบทุกคนคิดถึงยายเราเลยเนาะตอนนี้คือเราก็มาอยู่บ้านเราละแต่ตอนนี้คือรอน้ากับยายมารับเราเพื่อที่จะไปกินข้าวกับยายเนาะไปดูดิว่ายายจะทำยังไงเมื่อเราถ่ายแกแล้วแกจะทำหน้าสงสัยไหมหรืออะไรไหมนะทุกคนเนาะ คือ เราก็อยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศด้วยเนาะเพราะว่าเราถ่ายแต่ในห้องไม่เคยถ่ายออกมาข้างนอกอะไรด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวค่อย
ไปเจอกันตอนที่ไป พูดผิด
ต้องบอกว่าจะไปเจอตอนที่ยายมารับเราเนาะทุกคนเนาะไปกันทุกคน เป้า
ใครแม่เหรอ
เป้าถ่ายคลิปเป้าไปเที่ยวไงเป้าไปไหน
ไปเที่ยวกินข้าว
ที่ไหน
ที่ไหนอะดี
ร้านเฮียจัว
เฮียชัว
อ๋อเฮียจัวเล่นที่ไหนนะมองกล้องดิ ที่ไหนนะ
เฮียชัว ป่าซาง
โอเคทุกคนไปกัน วันนี้ไม่ชวนป้าวันไปด้วยเหรอ
เอ็งอย่าพูดถึงซื้อของกินเรายังไม่กินเลย
ทำไมอ่ะ
กินข้าวของมันมาม่าของมันอ่ะ
เอาไม่ค่อยตุ๊บๆกินแล้วเหรอ
โอ้ยไอ้ตุ๊บกูไอ้ขาวเหรอมันรักมันเลย
ทำไมรักไหวโคกเหรอ
เออ
ถ้าป้าวันมาไอ้เป้าจะไปไหม
ไปไหน
ไปกินข้าวน่ะ
มันไม่มาหรอก
ไม่ทำมาเหรอถ้ามาด้วยป้าวันถ้าป้าวันมาด้วยยายเป้าจะให้ โอ้ยถ้าป้าวันมาด้วยยายเป้าจะไปไหม
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมนะไปหรือ
ไม่ไปนะไม่มาหรอก
ทำไมอ่ะ
เก่งนะ พูดเก่งนะ
วันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย11 โมงละนี่คือข้าวเช้าสินะซินเพิ่งตื่น ซินยังไม่ได้กินข้าวเลย
ข้าวเช้าเหรอขายของเพลิน
ใช่ นี่ก็คือน้าเรานะทุกคน
นี่
ลูกเสร็จละ
เสร็จแล้ว
โอเคทุกคนไปกันต่อไปเรื่อยๆยังไม่ถึงสถานที่ไป ไอ้เป้า ไอ้เป้าสั่งกินอะไร
ข้าวต้ม
พูดดังๆกล้องไม่ได้ยิน
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอะไร
ต้มปลา
ต้มปลาอ๋อ ชอบไหมชอบกินร้านนี้เหรอ
เออ ร้านนี้ทำอร่อย ร้านนี้ทำอร่อย
อ๋อ รอไปเนาะ
ขาหมู
อร่อยไหมเป้า
อร่อย เพราะเองก็อร่อยอะขาหมูอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วไอ้เป้าอิ่มไหมอิ่มไหม
อิ่มแล้วกินกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งต่อ
ยังไม่ได้กินกล้วยปิ้งไม่ใช่หรอ
เออ
ไปกินกล้วยปิ้งตอนไหน
ตอนเนี้ย
ไอ้เป้าอย่าลืมอะไรทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดโชว์
แชร์ <laughs> กดไลค์กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามขายของดี
และ แล้วกดอะไร <laughs> กดอะไรกดกระดิ่ง
ๆกดกระดิ่ง
เดี๋ยวป้าบอกด้วย ทุกคนอย่าลืมทุกคนอย่าลืมเดี๋ยวป้ามองกล้องสิทุกคน
ทุกคน
อย่าลืมคอมเมนต์
อย่าลืมคอมเมนต์
ใต้คลิปนะ
ใต้คลิปนะ
เอาไปป้าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บาย